ไอ้เหี้ยอย่าบังไอ้สัตว์ ตรงวาน 248M
โอเค guys หวังว่าจะไม่มีโปรนะไอ้สัตว์
ลงตลาดไป โอ้มันไม่นอนกันหรอกโบ
ลุ้นเอาไอ้เหี้ย อุ้ย
โอ้
<laughs> ดูเขาจัดแม่งดูดิโอ
นอมตีหมดเลยเหี้ย
โน จัดของใบพัดด้วยอ่ะ
เขาแต่คนโหดมากันเลยอ่ะ
<laughs> กดเปล่าปอน กดเปล่า
กดไว้ก่อน
เออ ว่าแล้วแม่งต้อง
บะแล
ซุ่ม้
ว
โซโฟมีซุ่ม
บะแล้ว
<laughs> กดเข้าตลาดกันนี้รถไหลไอ้สัส
เฮ้ยต้นลุมตบนะลุมตบ
ไหวเหรอ
ลุมตบไอ้นั่นนะพีเอฟอ่ะอ้าวเหี้ยดิ้ง
ไปกำไป
โวย
<laughs> โมคะ อุ้ย
กูเจ็บ
แน่นอกเลยมึง
โอ้เป็นเหี้ยเลยวะ
มึงจะหลุดอีกไหมเนี่ยสัตว์ มึงปานทำอะไรอ่ะ ว่าเหลือกูคนเดียวแน่เลยวะ
แม่งเป็นอะไรวะหลุดชิบหายเลย
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุด อ้าวเขียวหายหมด ไม่ต้อง ผมแม่งดูเองไอ้เหี้ยตัดพ่อมันได้ เฮ้ยชิบหาย เหลืองกับแดงเข้าไฟตอนนี้คือการต่อสู้ระหว่างเหลืองกับแดง อ้าวคนนำทำไมไปอยู่ที่19วะ อ้าวเฮ้ย
ตัวโฟเหรอไอ้นั่นนั่น
คนนำของทีมก็คือไม่ออก
ทีม
อ๋อนอมทีมแล้ว
นมนม ตัวโฟยังกากอ่ะ
แล้วเขาก็พลาดกันหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ฟ้า ซึ่งเป็นแขกไม่ได้รับเชิญ ไม่ได้รับเชิญเลย
เชียดพีไม่มีเลย
คนนำเรายังไม่ถอยนะครับยังสู้ต่อไปนะครับ เอาแดงไงตามตูดวะอ๋อนมนี่ ของเขาแซงไปตอนไหน อีเหี้ยโหดใช่ไหม
โอ้ยบังสมิธเลย
ปวดร้าวทารุณ
มิดรูเลยเหี้ย
ระวัง อ้าวเลย
อ้าวแพ้แดงเลย
คุย
เอวมาใหม่
เวรกรรม เวรกรรมมันมีจริง
เดี๋ยวฟ้าบังสมิธเลยอะ
เวรกรรมมันมีจริง ไม่จริงนะ เป็นไปไม่ได้ เอากันไปคนละเม็ด
1 เมตร เนี่ย จัด
ตบไม่ได้รอบนี้แม่ง
โอ้ยโดนฟ้าตบแน่เลยเหี้ย
ลองมันลุมตบ
หาย
กดไอ้นั่นไปเลยไม่ใช่ เออถูกแล้ว แล้วปุ๊บ กดแม่งเอา จุ๊บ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 อู้เหี้ย มามีมาต่อให้ อุ้ยสัตว์เสา กำลัง I am going now Enemy down. โอ้โหเหลือเรียงเลยเหี้ย ไอ้ อ้าว มันกูกากไก่ชิบหายเลยวะ โอ้ยยี่ก็บังกูอีกสัตว์ เฟลรอบนี้เหี้ย
SP ไปไหนหมดเฮ้ย
จะกูกากยังมารอบนี้
เออปอนมึงต้องแซงให้ได้แล้วไอ้ปอน
โอเค guys สวยไปเลยทีเดียวเชียว
<laughs>
โอ้ยกูยอมอยู่หลังเลยเนี่ย 1-1นะเต้
1-1ไปแล้วได้ที่หนึ่งด้วยยัดแค่ modify
อโบดาบีอเบอร์ดบี
เบียร์แม่งร้อง1-1ก็ได้
อะลาลาบาลา เอ็นมีเจ้าเอาหาย
ไม่เจอฮะ เฟลเลยนะฮะ ทีนี้ออม
จุดถ่ายมันแม่งไม่เจอ
What the hell ไอ้ปอนเมื่อกี้อัดไว้เหรอวะ
อัด
โอเค เวลาสวยกูเลยนะไอ้เหี้ย
แต่ว่ากูไม่อยู่กลาง
What the
ไอ้มันตีกูไอ้สัตว์ หาพ่อมึงเลย
ไม่มีหรอก
บอลเน็ตกาก เอ็นเลย
ไปออนเหรอทูชแนล ไม่มีใครออก NN Love เว้ยมันเวสเราเว้ยอยู่ในห้องเรามันขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย ไม่อยากแข่งเหรอแล้วมันถ่วงเวลากูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย สัตว์
ไอ้ มันเป็นปีกันมาเลยวะ โอ้โหเฮียกอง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  เอ้ย
What the fuck
โอ้เพลงหาพ่อ
อีเด
เจ๊เอฟบีมาจากไหนเนี่ยสัตว์มันแรงมาขนาดนี้โอ้โห
แดงมาแล้วฮะแดงโปด้วยฮะ
ไม่โปรคนเดียวที่เหลือโปรหมด
ตอนนี้เหลืองนำไปแล้วฮะที่หนึ่งไปแล้วหล่อเลยฮะมายังหล่อ อุ้ยก็เก็บเสาไปแล้วเหมือนกันนะฮะ
อาเอ็มปาดหน้าเลยครับ เหี้ยแม่งเลย ลงถัง
อลังการไม่ได้ถ่าย
อ้าวไม่ได้ถ่ายไอ้จัด
เออ เฮีย ไว้เจอโดโซโฟเดี๋ยวไม่ได้
โซโฟเขาไม่ใจไง
กระโดดข้ามโตครับ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้
ปอนก่อนเลยปอน
น
ตัดเวลายังกากไอ้เหี้ย
พี่วันกดโลด
โอ้โหครับตอนนี้ครับ กระโดดข้ามหัวโปครับแล้วก็สรีดัก เฮ้ยติดไอ้เหี้ย ติดไอ้เหี้ย ไม่เข้าเฉยเลยติด
เอ้ยพี่วันไม่พี่วันไม่ต้องอลังการก็ได้ยังไม่ได้กดถ่ายพี่
ติดไอ้เหี้ย
ต้องเจอโซโฟเว้ยถึงจะถ่ายได้
ยาพอใจเก็บไว้ดีไหมวะ น้ำหอมไม่ใช่น้ำยาง โอ้โหวอม ไม่กี่หมื่นไอ้เหี้ย เก็บไว้ก็ได้
What the fuck Boom
เจ็ดเต๋าออกเม็ด
บอกแล้วของดีมันอยู่หลังๆ
อัดเลยรอบนี้อัดเลย
อัดเลยเหรอ
อัดเลยนะ
อัดโปรได้เหรอพี่
สู้ดิ
โอ้ย14มายังไง
สู้เลยเหรอ
สู้โปรครับ
ไม่14มาไงวะไอ้เหี้ย
เออว่า 14
โอ้ มายังไง
14ต่อให้ 200 เมตร
โอ้ ใส่2.4ซะด้วย เขาก็ไม่โปรรู้สึกว่า
โอ้ยกล้อผ่านหน้าไป
โปร
โอ้
แล้วฮะ
ป้าเหรอ
ฟ้าเหรอวะ
ฟ้าที่สองยกล้อผ่านหน้ากูไปแล้ว
เฟสเฟ่ยังกับโอริโอ
โอ้ครับโอ้โหนี่ครับ โปรทะลุครับหรือจะสู้ professional ได้
เออ
โปทะลุจะสู้โปรเกมเมอร์ได้เหรอ
โปรแกรมเมอร์
อีก10 ปีข้างหน้า
โปรทะลุไปแล้วครับ สู้ professional NK ได้เหรอ professional NK professional NK ครับคนแหลกนี่
โค้งนี้ fail หรือไม่จะ fail หรือไม่ไม่ fail ครับโอ้โหสวยงามไปเลยทีเดียวเชียว
ไอ้เหี้ยกูจะเฟลแล้วไอ้สัส
ไปแล้ว
เอ้ยโดนจนได้กูไอ้สัสเฟล
แซงเคนเจโรครับเคนเจโรกากาครับกะโหลกหมา
ไม่เป็นไรยังมีอีกทางยังมีอีกชีวิต
แซงเคนเจโรกะโหลกหมาครับ
โอ้ SP บางไหน30อิ่มเลย
ไม่ได้ กูหิวแล้วเนี่ยแต่ว่า ไอ้
ครับ
มึง
กดกันเลยกดเลย
สลิปปิ้งครับสลิปปิ้ง นะครับเจคู่อริสำคัญครับโซโฟโกกาก
โซโฟกาก เจอขยายองยองเย
มาแล้วมาแล้ว
ขยายองขยองเย
ทำใจยอม โซโปครับโซโป ตั้งแต่โซโปนะครับ
ไม่ครับ
โซโปนะครับไม่ใช่โซนโฟ
ไปแล้วเหลืองโอ้โหโดนเหลืองเอ้ยโดนเขียวตบ ไปแล้วฟ้ายกล้อมา
เอ้าเขียวยังอยู่อีกเหรอ
ฟ้ายกล้อมายังไงฟ้า
แรงขึ้นไปแล้วครับ
นอมชีวิตไว้เช่นไง
ตามเลยมา โอ้โห
ไอ้ตบแม่งตบแม่ง
โอ้โหเยี่ยแม่งขับกูเป็นผม
สีฟ้ากำลังมา
ฟ้าตามมาติดติด
จะโดนหลอยตูดหรือไม่
เหลืองก็ติดตูดอยู่
องค์หญิงขยยองขยองเยตามมาแล้ว
ตอนนี้แต้มอยู่ที่อันฟันฟานอย่างเดียวครับมันก็จะขึ้นได้เปล่าครับ แซงไปแล้วครับ
ตอนนี้เขียวติดตามหลังอยู่นะ
หนึ่งศพ
ขยยองขยอง
ครับ
แซงแล้ว
เยแซงไปแล้ว
สองศพ การเก็บ MP ให้อยู่ครับตอนนี้กำลังขึ้นมาแล้วครับ
เออ
แซงขึ้นมาแล้วครับ กำลังเก็บ MP อยู่เฮียแหลกชิบหายเลยครับ
โอ้ผมแหลกกว่าครับ
แล้วก็ตอนนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฟลไอ้สัตว์โอ้ย
ไอ้ชิบหาย
ยี่ห ย
ช่วย เว้ย
อะไร
ฟ้ามาอย่างเร็วโอ้ยเย็นปีหมดไอ้สัส ปอบโอ้ย
แพ้เลยครับ
เฟลยังปัญญาอ่อนชิบหายโอ้
กากครับ
พยายองเลยอ่ะ
โห ตายห่าทั้งหมดทั้งเหลวเหลก เฟลครับเฟล เกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ
2-1ว่าแยยองแล้วมึงอยู่เกี่ยวแยะ โอ้ ตายห่า
ทายยองทายองแง
แยยองไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
กดยังถ่ายยังรอบนี้
แล้ว เฮ้ยไม่ได้อยู่เหลืองมันอาจเฟลนะเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่
พอทางเทคนิค
เอ้ย
อุ้ยโซโฟโหด อุ้ยเหลืองไปไงเหลืองไปยังไง
ไปแดงเหรอ
ฮะ
ตัดเหลืองรัดเหลืองรัดไม่ต้องไป
ไอ้เหี้ยไอ้
เหลืองที่หนึ่งไปยัง
ตกใจ
ชนกู
ไงฮะ
ไอ้ชนกู
สตันเลยฮะ
เออ
เหลืองมันรัดทาง
ไม่รันหรอกพี่มันโปรวับ
เอา จอดขายเอ็มอยู่แล้วพี่
จอดขายเอ็ม อุ้ย วายโปยังแม่งโง่อีก
เฮ้ยเหี้ย แหลกแหลกก็แม่งที
โอ้โหต้องมงทำอะไรตรงนี้วะ
แพ้แดงอีกเหรอ
ไม่นะ
อะไรไป แข่งไม่ได้ เฮ้ยแพ้แดงพี่ เอ๊
และ be good
โอ้โหแต้มอันดับหนึ่ง
good good job
รู้จักวิชามารเหรอ
ตาหมูด่าไปแล้วฮะโคจังไรไปแล้วหนึ่งซิงเกิล
โปเหลืองจังไร แดงไอ้เหี้ยโปมึงเจอโปเหลืองอีกโอ้โหโปในตำนานเลยนั่นน่ะ
โอ้ในตำนานกูจะโดดเฮ้ยกูจะลอยเปล่าวะเนี่ย
ไอ้ฟ้า พกโปมาด้วยแล้ววะ
กูจะลอยไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ย อ้าว เกิดอะไรขึ้น What
What the
อันนี้เด้งให้หมดครับ ไส้เรา
อ๋อฟันบานเกียร์โปแล้วฮะ
โอ้กากแฮกออเยลโลที สักวันต้องโดนแบนมึง ไม่ใช่แล้ว
กูจะลอยไหมลุ้นเอา รอลุ้นรอลุ้น
อี
โอ้โห
พี่ครับฟันฟานออกตัวใช่ไหมครับฟันฟานออกตัวเร็วครับก่อนเลยครับ
โปลอยเองฮะ
โอ้ยกล้อแล้วนะครับโอ้โหแม่ง แต่ละตัว SP ไม่มีสักหลอดนึง แม่งโอ้อีขี้นี่ก็ว้าไปกัน ระวังตัวว้าไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยฟ้า ไอ้สัตว์
ตัวว้าไปแล้ว วิ่งหนีเอาตัวละ
โอ้เหลืองมึงมาไงวะ สัตว์พอไอพีไม่พอแม่งเสริมวาร์ปมาอีกไอ้เหี้ย
No. No, what the
มาแล้ว
Welcome the hell เฮ้ยเขียวไปทำอะไรด้านหลังวะเนี่ย ไอ้นี่ฟันยาแหลกมาก ตัวตาย
โอ้ยหน้าจอเอ้ยเหี้ยเกาหลีสัตว์พ่อมึงตายเหรอครับ
จะอะไร
โอ้โคตรฟักเลยอ่ะเหี้ย
เฮ้ยเราชนะเขียวก็พอแล้ว
ชนะเลยนะครับโอ้โห
โอ้ย หนักหน่วง <laughs> จัดเลยปอน
ฝั่งนี้ไม่มีโปรด้วย ปอนอยู่หลังก็
ปล่อย แม่กูหัวกูไอ้สัตว์กูอยู่หลังเนี่ย
<laughs> ไม่บอกกูอ่ะ กูไม่รู้ไอ้สัตว์
ออกตัวไปปอนกดเลย
โอเค
ปอนออกตัวรวบกันเลยรวบกัน ไป
ปอนกดเร็ว
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
ทางรวบแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหฟุตบาทฟุตบาท ที่หนึ่งก็มาโหดโหดโหดนะทารุณมาก
แคทวอล์กฮะ ตะหมูตะหมู
ไอ้เหี้ย กูอ๋อ
จะต้นไอพีเด้งหน่อยสัตว์
หนึ่งบับเดิงใจเย็น
พ่อมึงใครมาแอดชื่อตอนนี้วะไอ้สัส เอ้าจอดาวอีกไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่ปาดกดไปเลย
เดี๋ยวฟันฟานโชว์พาวครับรอบ้นี้
โอ
โอ้แม่งเอ้ยตาไทยอ่ะ
โอ้ยเยี่ยแม่งเสกแหลก
ไอ้เหี้ย
ปล่อยปล่อย โอ้ตานี้ย่อยยับเลยสัตว์
ยับเลย
เฟลเลยมึง
โอ
ขาเข้าไอ้เหี้ย
้
หืมไอ้เหี้ย
เพื่ออะไรวะ
โอ้แพ้ตัวเดียวไม่แพ้หมดเลยสัตว์
แม่งกำลังหล่ออยู่
โอ้เฟลไปเลยทีเดียวเชียว โอ้ยเย้ย ตกวิก
กูด่าแป๊บไอสัตว์อยู่ไหน